เอ๊ะ กด like กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้เขาเป็นถึงคิว deck profile ของ clan เกรทเนเจอร์ ไม่ใช่สายอิซาเบลนะคะ ดูจาก vanguard ของเราตัวหลักเลย รู้แล้วนะคะว่าเป็นสายแฮมซูเกะนั่นเอง ซึ่งวันนี้พี่ยาจะมาแนะนำแนวทางการจัด deck เกรทเนเจอร์สายแฮมซูเกะนะคะว่าควรเล่นยังไงดี เป็นแนวทางในการเล่นสำหรับทุกคนที่อยากเล่นกันเนาะ มาดูกันเลยว่า deck profile ของพี่ย่าเนี่ยแฮมซูเกะใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ เราจะมาดูกันที่ตัวเริ่มของเรากันก่อนเลย ตัวเริ่มแล้วก็ใช้ Jet Ink Fox ค่ะ เพราะว่ามีเทค ได้ skill การจั่ว ได้ quick shield แล้วเนาะมันคือการแก้ skill แหละ เราก็จะใส่ Jet Ink Fox นะคะ front trigger เราจะใส่ Castanet Donkey ค่ะไป 4 ใบเพราะว่าฟอยนะคะพี่ย่ามีฟอยก็เลยใส่ 4 ใบถัดมาค่ะจะเป็น Alarm Chicken นะคะ เหมือนกันค่ะ เพราะว่าพี่ย่ามีฟอยก็เลยใส่ 4 เหมือนกันค่ะ ใบถัดมาเป็น draw trigger นะคะ เป็น Cable Sheep ค่ะ ใส่มา 4 ใบนะคะ เป็นปั๊มเอสกาด้วย ใบถัดมาเป็น heal trigger ค่ะ เป็น Dictionary Ghost นะคะพี่ย่ามีฟอยตารางสี่เหลี่ยมพี่ย่าก็ใส่มา 4 ใบ ก็จะเป็น front 8 draw 4 heal 4นะคะ นี่ก็จะเป็นเกรด0ทั้งหมดของพี่เอย่าที่ใส่ลงมาใน deck เกรดเนเจอร์นั่นเอง มาดูกันที่เกรด1กันบ้างดีกว่า เกรด1นะคะ พี่เอย่าจะเริ่มต้นจากเจ้าหนูของเราก่อนเลย เพราะเราเป็น deck หนูนะคะ ก็จะเป็นผู้รับใช้ดินสอแฮมสุเกะใส่มา 4 ใบนะคะ เป็นน้องหนูอ้วนที่หน้าเหมือนพี่โอ๊ตพี่ย่าจะบอกว่ามันคือพี่โอ๊ตประจำเวลาเล่น ความสามารถก็คือ continue นะคะ ถ้า vanguard ของเราเป็นผู้กล้าดินสอแฮมสุเกะตัวนี้จะพลังเพิ่มขึ้น 4,000 ด้วย กับความสามารถหนึ่งที่ช่อง rear guard นะคะ เมื่อลงสนาม soul blast 1ใบนำเจ้าตัวนี้เข้า soul ค้นหาอัศวินดินสอแฮมสุเกะก็คือเกรด2ของเราจากกองไม่เกิน1ใบนะคะนำขึ้นมือ แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง ใบถัดมาจะเป็น classmate ของแฮมสุเกะ Pastel Marker ใช่ไหม Pastel Maker แฮมนะนะคะน้องเขาจะย้ำตัวเองนะคะ ว่าเขาคือน้องแฮมนะ ไม่ใช่อย่างอื่นนะ คือน้องแฮมนะเองโอเค จะมีความสามารถ auto ที่ช่อง van rear เมื่อลงสนาม soul blast 1นำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่า1ใบจากมือเข้าสู่ soul และจั่วเพิ่มอีก1ใบ ก็เผื่อเจ้าเกรด2เราหลุดเนาะเราแบบมาทีหลังพวกเราไม่มี1 life แต่เราสามารถเอา1เข้าทีหลังแต่2ไม่สามารถเอาเข้าได้ก็ใช้เจ้าตัวนี้เป็นการแก้ปัญหาของแฮมสุเกะให้สามารถ jump life ปั๊มแถวหน้าในการเพิ่ม Accel เพิ่มขึ้นได้นั่นเอง มาถัดมาค่ะจะเป็นตัวของ Silver Wolf ค่ะ พี่ยาย่าใส่มา 4 ใบเลย มีความสามารถ continue แถวหลังนะคะ บวกพลัง 4,000 เวลา boost ก็ค่อนข้างแรงเลย ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าพี่ยาย่าโดนSilver Wolf บังตานะคะทำให้ไม่เห็น 2 ใบนี้นี่เป็นเกรด 1 อีก 2 ใบนะคะ ที่พี่ยาย่าใส่มาก็จะไม่ใช่ Silver Wolf 4นะ จะเป็น Silver Wolf 2 กับเจ้าตัวนี้ 2 เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Dry Shell Rabbit นะคะ มันมีความสามารถ auto ที่ช่อง rear guard 1ครั้งต่อ turn เมื่อการ์ดของเราถูกส่งลง drop zone จากกองการ์ดนะคะ ถ้า unit นี้อยู่ในช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบพลังเพิ่มขึ้น 15,000 ก็เอาไว้ combo เล่นกับเจ้าเกรด 2 ของแฮมชูเกะนะคะ จะเป็นดินสอแดงฟ้านั่นเองนี่ถูกส่งลง drop zone ก็จะสามารถทำได้นะคะ อ่ะขออภัยกับที่เกรด 1 นิดหน่อยนะ ไปต่อที่เกรด 2 เลย เกรด 2 พี่ย่าจะใส่อัศวินดินสอแฮมสุเกะเกรด 2 ของเรานะคะ ใส่มา 4 ใบ มีความสามารถ continue นะคะ ที่ช่อง rear guard ถ้า vanguard เป็นผู้กล้าดินสอแฮมสุเกะนะคะ เราจะได้พลังเพิ่มขึ้นของเจ้าตัวนี้3,000นะอีกความสามารถ continue ที่ช่อง van นะคะ ในการต่อสู้ที่เจ้าตัวนี้โจมตี ถ้าใน soul มี ผู้รับใช้ดินสอแฮมสุเกะเกรด1นั่นเอง ก็จะบวกพลังเพิ่มขึ้น 5,000 เป็นโจมตี 14,000 นะคะ ใบถัดมาค่ะใบใหม่ พี่ย่าอยากให้ใบนี้ทำฟอยล์มาก ถ้า เขาเรียกว่าไง คิดแอนคิดหรือว่าพนักงานหรืออะไรสักอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกับการผลิตการ์ดฟอยล์อยากให้ตามทำเจ้าตัวนี้ฟอยล์ให้หน่อยนะคะ กับตัวของผู้ปรับของแฮมสุเกะแฮมมุฮิโนะ <laughs> เอาใหม่ มันชื่อว่าคู่ปรับของแฮมสุเกะแฮมมุฮิโกะดินสอแดงฟ้า ก็ตามชื่อเลยดินสอแดงฟ้า มีความสามารถ auto ที่ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1ดู2ใบบนสุดของกองการ์ดนะคะนำไม่เกิน1ใบ ไม่ใช่นำไม่เกินนำบังคับเลยนำ1ใบขึ้นมือ ส่งการ์ด1ใบจากที่เหลือนั่นแหละค่ะ ลง drop zone อ่ะอันนี้ถือว่าเป็น skill ส่งการ์ดลง drop zone นะคะ ก็คือเหมือนเราเปิดหัวกองโม่กองเสี่ยงทายของอิซาเบลเลย เจ้าตัวนี้ก็มี skill ส่งลง drop zone มันจะนับเป็น skill ส่งลง drop zone นะคะนะของเจ้าตัวนี้ด้วย อีกความสามารถ auto van rear นะคะหนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อการ์ดของคุณถูกส่งลง drop zone ใน turn นี้เจ้าตัวนี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000จนจบ turn โอเค ไม่ถัดมาค่ะ นี่เนี่ย พี่ย่าชอบตัวนี้มาก กับผู้จดบันทึก สังเกตการสเนควิลนะคะ มีความสามารถนะคะ auto ที่ช่อง rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ vanguard ของเรานะคะโจมตี ถ้ามีการส่งการ์ดลง drop zone ใน turn นี้แล้วนะคะ counter blast 1 stand ตัวเองขึ้นมา ใส่มาสองใบเพราะว่า deck เราจะไม่ใส่ตัวโม่เลย สังเกตว่าพี่ย่าใส่ตัวนี้น้อยมาก เพราะ deck เราไม่ค่อยมีตัวโม่ ถ้าเจ้าตัวนี้ขึ้นเยอะ แล้วเราก็ไม่มีตัวที่สามารถโม่ได้ มันจะลุกไม่ขึ้นอ่ะ พี่ยาก็เลยใส่เจ้าตัวนี้ด้วย Geograph Giant นะคะ Geograph Giant มีความสามารถนะคะ เป็น Continue ที่ช่อง Accel นะคะ ถ้าเกิดอยู่ในช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา มันจะบวกพลัง 8,000 ก็ถ้าเล่น Accel 2 ก็จะยืนทั้งหมด 22,000 เวลาตี ถ้าเล่น Accel 1 ก็จะเป็น 27,000 นี่ก็จะเป็นเกรด2ของพี่ย่าทั้งหมด 12ใบ <coughs> โอเค ขออนุญาตคอแห้งนิดนึง พูดเยอะทำคลิปให้ทุกคนดูก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เวลาพูด ไปที่เกรด 3 กันบ้างเกรด 3 ของเรา ผู้กล้าดินสอแฮมสุเกะใส่มา 4 ใบ แฮมสุเกะมีความสามารถนะคะ auto ที่ช่อง vanguard เมื่อเจ้าตัวนี้ลงสนามถ้าเรามีเกรด 2 กับเกรด 1 ก็คือผู้รับใช้ดินสอกับอัศวินดินสอแฮมสุเกะอยู่ใน soul ทิ้งการ์ดจากมือ 2 ใบ ได้รับ 1 Imaginary Gift Accel นะคะ แล้วก็ค้นหาเจ้าเกรด 2 กับเกรด 1เนี่ยแหละที่มีอยู่ใน soul ไม่เกินนะคะ2ใบขอลงช่องไม่เกินอย่างละ1ใบนั่นแหละก็คือ 2 ตัวเนี่ย ขอลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดนะคะทุกคนอย่าลืม ruling ข้อนี้นะ เจ้าแฮมสุเกะเนี่ยเวลาเล่นกันเนี่ย ปกติเรา ride แฮมสุเกะใช่ไหม ride ปุ๊บ เราจะได้ Imaginary Gift Accel ก่อนสมมุติเจ้านี้เป็น Accel แล้วกัน แล้วก็เราจะจั่วหนึ่งนะ แล้วก็ใช้ skill ทิ้งมือ 2 ใบปุ๊บ ได้อีก1 Imaginary Gift Accel เราต้องเปิด Accel และจั่ว1ก่อนนะคะ ถึงจะ search แฮมซูเกะเกรด1กับเกรด2ออกมาจากกองการ์ดลงช่อง rear guard นะคะ ต้องทำให้ถูกขั้นตอนนะ นี่ก็จะเป็นแฮมซูเกะเกรด3ของพี่ยาที่ใส่มา4ใบ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ มีอีกตัวที่ทำให้แฮมซูเกะของเราเล่นง่ายขึ้นนะคะ นั่นก็คือ เจ้าตัวนี้เลย จะเป็นตัวของคู่ปรับของแฮมสุเกะแฮมด้งจรวดดินสอนะคะ ใส่มา3ใบฮะมีแฮมสุเกะธรรมดาเราก็ต้องมีคู่ปรับนะคะที่เราจะเป็นคู่แข่งกันในการของการเดียวกัน ความสามารถของมันคือ auto ช่อง vanguard และ rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ unit อื่นของเรานะคะ ลงช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา counter blast หนึ่งนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเนี่ยเข้าสู่ soul จากนั้น unit เนี้ยแล้วก็ unit ที่ลงในช่อง Accel ได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 แล้วก็ถ้าเรามี Accel ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย2ช่องหรือมากกว่าเราจะได้จั่วหนึ่งด้วยอ่ะถือเป็นตัวที่ดีเลยทำไมเจ้าตัวนี้ถือเป็นตัวที่ดี เพราะเราต้องใส่เจ้าตัวนี้มาเล่นด้วยกับสายแฮมสุเกะนะคะ เจ้าตัวนี้จะไม่เกี่ยวกับหนูหรือใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะมันคือกอริลลาค่ะ ชื่อว่า Culture Gorilla มีความสามารถ auto ช่อง vanguard และ rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของเราโจมตี soul blast ทั้งหมด 5 ใบ stand rear guard ของเราทุกใบที่มีพลังเป็น 25,000 หรือมากกว่า ถ้า stand 2 ใบหรือมากกว่านะคะ retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่ง สุดยอดมากๆในเกตเนเจอร์เจ้าตัวนี้ ก็พอมีเจ้าตัวนี้ยืนใช่ไหมเราเล่น12,000ปุ๊บ ใน Accel ของเราอะสมมุติเจ้าตัวนี้เป็น Accel เราลงใบนี้ลงมาอ่ะอันนี้ยืนหน้า van เราจะมีเจ้าตัวนี้ด้วย สมมุตินะเข้าเจ้าตัวนี้ลงมาเป็น Accel ปุ๊บแบบนี้อ่ะพอ Accel ลงมาใช่ไหมเราเลือกให้ตัวอ่ะเราเก็บตัวนี้ไว้ก่อน ใช่ เราต้องลงตัวนี้แล้วก็ลง Accel ที่เพิ่มขึ้นมาสมมุติเป็นอย่างนี้นะคะ เจ้าตัวนี้กับตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000แล้วก็ลงตัวนี้มาเลยเราจะขาดพลังแค่กี่เท่าไหร่เอง12บวก57เจ้าตัวนี้กับตัวนี้จะบวกหมื่นเป็น27ตัวนี้สามารถลุกได้แล้วตัวนี้อีกขออีกแค่3,000ทำพลังให้มันยังไงก็ได้ จะเป็น trigger หรือ front trigger อะไรก็แล้วแต่ก็ลุกได้แล้วอ่ะ นี่ก็จะเป็นเกรด3ทั้งหมดของพี่เอย่านะคะ ใส่มาทั้งหมดเหมือนจะเป็น9ใบนะ ถ้าจะไม่ผิด 4 5 6 7 8 9อ่ะ9ใบนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลยค่ะ วิธีการเล่นนะคะของแฮมสุเกะพี่ย่าขออนุญาตเซตมือของพี่ย่าไว้แบบนี้แล้วกันนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทำ combo ให้ทุกคนได้เห็นนะว่าควรเล่นยังไงให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็สมมติพี่ย่าเนี่ยเริ่มก่อนนะคะ เข้า turn จั่วหนึ่ง เราก็จะ ride เป็นเจ้าตัวนี้ ใบไหนก็ได้ที่เป็นเกรดหนึ่งนะคะ เพื่อจั่วหนึ่ง ทีนี้ความสามารถของตัวนี้จะทำงานค่ะ เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งนำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากมือไม่เกินหนึ่งใบเข้า soul และจั่วหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราทำเนี่ยมันก็ได้ทั้งหมดนะคะในเข้า soul เกรด3เยอะไปเข้า soul แล้วจั่วหนึ่งปุ๊บแบบนี้ เราก็ใช้ skill ลงตัวนี้ จบ turn ค่ะ เราไม่ได้ตีเราจะ soul blast หนึ่งค่ะ เอาเจ้าไปนี้เข้า soul แล้วหาเกรด2ขึ้นมือ นี่ เราก็จะได้เปลี่ยนมือต้นเกมด้วยนั่นเอง พอถึงเกรด2นะคะ พี่ยาก็ต้องใช้ dam ในการใช้ใบนี้พี่ยาก็รับ1 damage นี่ แล้วก็เข้า turn เรานะคะจั่วหนึ่ง front อีกแล้ว อย่าเพิ่งออกเยอะ พี่ยาก็จะได้เป็นเจ้าใบนี้นะคะอัศวินดินสอแฮมสุเกะค่ะ แล้วก็ call เจ้าผู้รับใช้ดินสอแฮมมุคิจิดินสอสีแดงฟ้า แล้วก็ใช้1 counter blast 1 soul blast ไปเลย ใช้ soul blast เกรด1ใบนี้ เราก็จะทำการดูการ์ด2ใบบนสุดของกองค่ะ เลือกการ์ดไม่เกิน1ใบขึ้นมือ ส่วนที่เหลือส่งลง drop zone แล้วส่งใบนี้ลง drop zone โอเค เจ้าตัวนี้จะบวกพลัง 5,000 และ แล้วเราก็จะ battle เลย 14,000ตี vanguard ได้เช็ค เป็น front แถวหน้าบวก10,000นั่นก็เป็น 14 24,000 vanguard ผ่าน turn แล้วนี่เราก็จะรับ1 damage draw พลัง vanguard จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ปาการ์ด 15,000เผื่อเขามี2เลน เข้า turn จั่วหนึ่ง สิ่งที่เราต้อง ride ค่ะ นี่เลย ผู้กล้าดินสอแฮมชูเกะค่ะ จากนั้นเปิด Imaginary Gift Accel และจั่วขึ้นมา1ใบ จากนั้นนะคะ ทิ้งมือค่ะของแฮมสุเกะพี่ย่าขออนุญาตทิ้งเป็นตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เจ้าตัวไหนคิดก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้เพราะพลังยังไม่ถึงคาด ทิ้งเป็นเกรด3กับ front ดีกว่าปึ๊บ เราก็จะได้รับ1 Imaginary Gift Accel แล้วก็จั่ว1ใบค่ะ เราจะ search เกรด2กับเกรด1ไม่เกินจากกองการ์ดอย่างละ1ใบ ลงช่อง rear guard ปึ๊บ พี่ยาขออนุญาตลงแบบนี้ และแบบนี้ โอเค เพื่อพี่ย่าจะลงเจ้าตัวนี้ไปก่อน1อัน แล้วมือพี่ย่าจะแบบนี้พี่ย่าจะลงเจ้าใบนี้ใบ1ใบ จากนั้นจะทำ skill ค่ะ ของใบนี้เมื่อมี rear guard ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ skill 1 counter blast เอาการ์ดจากมือ1ใบเข้า soul พี่ย่าขอเอาเป็นเจ้าตัวนี้เข้า soul แล้วกัน ปึ๊บ จากนั้น จะได้บวกพลัง 10,000 ให้2ตัว พี่เอย่าก็จะบวกพลัง 10,000 ให้ตัวที่ลงมาคือเจ้าตัวนี้ กับพี่ย่าวางเต่าดีกว่า แบบนี้แล้วกัน น่าจะง่ายกับทุกคน แบบนี้ แล้วก็มี2ช่องจะได้จั่วอีก1ใบ อย่าจั่ว front เยอะ เจ็บ จั่ว front เยอะเดี๋ยวได้ไม่ออก โอเค เนี่ยเราจะได้แนวบุกที่แรงมากเลยนะ ตัวนี้ยังไม่มีการส่งการ์ดลง drop zone จะไม่บวกพลังอะไร นั่นก็แปลว่าเราจะเจ้าตัวนี้เวลาอยู่บวก 4,000 ด้วย 4,000 อันนี้ 3,000 เจ้าตัวนี้ 3,000 นะ อันนี้จะเป็น 23อันนี้จะเป็น 22 ถ้าเราอยากปัดเศษเผื่อเราเจอ clan force หรือว่า clan แบบเราเริ่มก่อนใช่ไหมเราลงตัวนี้ต่อตรงนี้ก็ได้ แล้วตัวนี้เวลา boost จะบวกเพิ่มอีก 4,000 นั่นเอง วิธีการตีนะคะ ให้เอาเลนที่ รู้สึกว่าเบาๆนะคะ ตีออกก่อนเพื่อเวลาตก trigger อีกฝั่งเนี่ยสมมติเขาตก trigger ใช่ไหมเราจะ หยุดเลนแบบว่าเขาจะแบบหยุดเราไปเลยเนาะเราก็เอาเลนนี้ออกก่อนละกัน 9,000 บวก 5,000 เป็น 14,000 14,000 บวก 3 เป็น 17,000 ตี vanguard แล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรหยุดได้แล้วเราก็เอา vanguard ตี twin drive ค่ะ first check second check draw trigger พี่ยาให้พลังหมื่นกับข้างนี้แล้วกันเฉลี่ยให้มันดูแรง จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วดอกที่เรามีการ์ดแล้ว เพราะ dam เราก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ข้างนี้ตีก่อน จะเป็นทั้งหมด 19,000 บวก 5,000 24 24,000 บวก 3 27,000นะแรงมากเลยนะ เจ้าตัวนี้ต่อ 9 กับ 9 กับ 8 17,000 17,000 บวก 10,000 27 27 บวกอีก 4,000 31,000โหแรงมาก 20,000 30,000นี่ 33,000ตีแรงมากเลยนะ โอ้น่าจะ dam หลายมือแตกกันพอสมควรเลย สำหรับแฮมน้องแฮมสุเกะเดี๋ยว ride ต่อมานะคะ พี่ยาก็ ขออนุญาตนะคะ แอบเปลี่ยนมือนิดนึงนะ ride ต่อมาพี่ยาก็เปลี่ยนมือเป็น ขออนุญาตเปลี่ยนมือนะ ขออนุญาตเปลี่ยนมือนะ อันนี้ขออนุญาตจริงๆ เปลี่ยน3กับ3นะคะ แบบนี้ขึ้นมา ปึ๊บ แล้วเอาดอกอะ เกตตึงออกแบบนี้โอเค ปึ๊บ นี่พลังเอาออกค่ะ แล้วก็เราจะต้องรับ1 damage นะคะ draw พลัง vanguard จั่วหนึ่งรับอีก1 dam นะคะ รับไปเลยรับได้เท่าไหร่รับไปเลยนะคะ แล้วก็ประกาศค่ะ มีเท่าไหร่ก็กาดได้การได้เท่าที่การนะคะ สมมติว่าพี่ย่าเป็นอย่างนี้ เข้าเธอแล้วได้เวลาค่ะแฮมซูเกะ ride 2เนี่ย ถ้ามีมือพร้อมเล่นจริง ๆ แล้วแบบว่าเป็นป๊อกๆอย่างเงี้ย มือดีๆเลยจะเก่งมาก เข้า turn จั่วค่ะ โอเค รู้สึกว่าดีมากแหละ ride แฮมซูเกะต่อ Accel 2จั่วหนึ่งใบ ได้เวลาแล้วค่ะ skill ทิ้งมือหนึ่งทิ้งมือสองใบ ทิ้ง front กับทิ้งเป็น เดี๋ยวเจ้าตัวนี้จะต้องลง Accel เพราะฉะนั้น ทิ้ง ทำให้พลังเพิ่ม ทิ้งเจ้าดอไปเลย front กับดอ จากนั้นได้เปิด1 Imaginary Gift Accel จั่วอีก1ใบค่ะ แล้วก็ search เกรด2กับเกรด1นะคะ ไม่รู้ว่าเหลือไหมนะ ไม่เหลือแหละ เราก็สับกล่องเล่นเฉยๆเลย ปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ ลง Silver Wolf ลงเจ้ากอริลลาใช้ skill ค่ะของเจ้าตัวนี้มาเห็น rear guard ที่ลงมาในสนามนะคะ เอามือหนึ่งใบเข้า soul พี่ย่าเอาเป็นเจ้าใบนี้เข้า soul แล้วกัน มึง counter blast ด้วย5,000 5,000จากนั้นถ้ามี Accel ที่เพิ่มขึ้นมาเราจะได้จั่วหนึ่งปุ่ม แล้วก็ขอเจ้าใบนี้ลง Accel เห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะ ขอทำ skill บอกว่าเมื่อลงมันบอกว่าเมื่อ การ์ดของคุณส่งลง drop zone นะคะ โอเคยังตอนนี้ยังเห็น1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 soul เรามี5ใบ ถ้าแบบนั้น soul 5ก็ call ไปไม่มีปัญหาอะไร ปุ๊บ battle ได้เลยเพราะ soul มี5ใบแล้ว เราก็จะเอาพวกนี้ตีก่อนเราพี่ย่าวาง stack พลัง 4,000 3,000 3,000 4,000 ปึ๊บ เราจะต้อง rear guard ตีก่อนค่ะ อันนี้จะเป็น 12,000ตี vanguard 14บวก ไม่ใช่อันนี้บวก 3,000 17นี้ตี 22บวก 5,000 27นี่จะเป็น 9 14 15 16 17 17อันนี้ตี9กับ8 17 17 18 9 20อันนี้เก็บไว้ก่อนเลนนี้เก็บไว้ก่อนเรามีมือ2ใบเราเอาเลนนี้ออกก่อน เลือกพลัง 22,000 บวกอีก8 20,000 30,000 33,000ตี van จากนั้น van ตีค่ะ เจ้าตัวนี้บอกว่าอะไรนะเมื่อจบการต่อสู้ใช่ไหมเมื่อจบการต่อสู้ ได้เช็ค second check ไม่มี ถ้าเราได้ front เนี่ยจะดีมากเลยสมมุติกรณีเราได้ front นะคะสมมุตินะพี่ย่าทำแบบกรณีได้ front เลยเอา front ไปหัวกองเลยมา กรณีที่แย่ที่สุดเลยของอีกฝั่งที่ไม่อยากเจอ front van ตีได้เช็ค front trigger แถวหน้าบวก10,000ใบที่2 front trigger แถวหน้าบวก10,000สมมุติกรณีที่คู่แข่งไม่อยากเจอที่สุดนะคะอย่างนี้เลย skill ของเจ้านี้จบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตี soul blast 5 1 2 3 4 5 5ใบ ลุก rear guard ทั้งหมดของลุก rear guard ทั้งหมดที่มีพลังเป็น 25,000 หรือมากกว่า นี่ 42,000 อันนี้ไม่ต้องลุกมีลุกอยู่แล้วไม่เป็นไร เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเช็คไงลุกขึ้นมาเพราะว่าทุกตัวเนี่ยรวม Accel แล้วเช็ค2 front พลังเกินแน่นอน ลงทุกตัวเลย แล้วก็ตีใหม่ค่ะ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงเนาะ มือละ4ใบขออนุญาตวางแล้วตี 17,000บวก4 21,000 21,000บวกอีก20,000 41,000นี่จะเป็น12,000 22 32 42 27 5,000 32 9กับ5 14 15 16 17 17บวก20,000 37 27 37 47 14 15 16 17 27 37เนี่ยเห็นไหมตีแรงมากเลยสำหรับแฮมสุเกะนะคะ จริงๆเช็ค front เดียวก็ลุกได้นะ ถ้าเช็ค front เดียวเราจะลุกได้แบบไหนพี่ย่าขอคิดก่อน19นี่ลุกได้ลุกได้ลุกได้ ไม่ขึ้น ตัวนี้ขึ้นจะลุก1 2 3 4ลุกได้4ตัว ถ้าเราเช็ค front แค่ front เดียว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงพอใช้ได้เลยสำหรับ deck แฮมซูเกะนะคะ แถวหน้าเยอะตีเร็วแห่แรงนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นก็เอาไปจัดเล่นกันดูนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่พี่ยาย่าตั้งใจทำให้ทุกคนมากๆเลยก็ช่วงนี้จะไม่ได้อยู่เป็นที่เป็นทางก็เดินทางบ่อยนิดนึงก็จะเป็นมุมกล้องประมาณนี้ให้ทุกคนได้ดูก็แก้ขัดกันไปก่อนละกันสำหรับวันนี้พี่ยาย่าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับ deck profile และคลิปไฟ deck อื่นๆที่กำลังจะออกแล้วก็ตามมาในครั้งถัดๆไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย